Asia Connect เพื่อคนไทย คนไทยเข้าใจเอเชีย
สวัสดีครับ นับถอยหลัง สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า วันสู่ เอ อี ซี วันนี้ จะด้วยเหตุผลใดก็ตามที่ทำให้การจัดระดับการศึกษาแต่ละครั้ง มาตรฐานการศึกษาของไทยดูตกต่ำและรั้งท้ายอาเซียน แต่บ่อยครั้งที่เยาวชนไทยนั้นสามารถคว้ารางวัลในเวทีระดับโลกได้ ล่าสุด เยาวชนจากโรงเรียนสุราษฎร์พิทยา สามารถคว้ารางวัลรองชนะเลิศในโครงงานอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำในงาน Stockholm Junior Water Prize ครับ เสียงปรบมือดังกึกก้องในห้องแกรนด์บอลรูมของแกรนด์รอยัลโฮเทลกลางกรุง stockholm ของสวีเดน เมื่ออรวรรณทัศนเบญจกุล ปัณวัฒน์เพียรจัด และณัฐนิชาใจรังสี เยาวชนไทยจากโรงเรียนสุราษฎร์พิทยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี คว้ารางวัล Diploma of Excellence และได้รับพระราชทานรางวัลจากเจ้าหญิงวิกตอเรีย มกุฎราชกุมารีแห่งสวีเดน ท่ามกลางแขกเรือ และเยาวชนจากประเทศต่างๆ รวม ยี่สิบเก้า ประเทศ ที่เข้าร่วมแข่งขันในงาน Stockholm Junior Water Prize สองพันสิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ถึง ห้า กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งรางวัลที่หนึ่งเป็นของเยาวชนจากแคนาดา เยาวชนไทยชุดนี้ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทย หลังจากชนะเลิศการประกวดในโครงการยุวชนไทย ร่วมใจรักน้ำในประเทศไทย จัดโดยบริษัท TTW ร่วมกับสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือ สสวท ด้วยผลงานที่มีชื่อว่า นวัตกรรมเปลี่ยนน้ำทิ้งจากการทำยางแผ่นดิบ สู่ผลิตภัณฑ์ทดแทนพลาสติก
โครงการต่างๆที่เยาวชนไทยทำเนี่ยไม่ได้แพ้กับเยาวชนต่างประเทศเลย โครงการปีนี้เป็นโครงการที่น่าสนใจมาก เพราะว่าเอาสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวและสิ่งที่จับต้องได้ก็คือ น้ำนะครับจากการที่ทำยางพารา นะครับมาใช้สร้างเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ผลิตเป็นตัวพลาสติกไป และเป็นพลาสติกที่ใช้งานได้จริง เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพราะว่าถ้าลงไปอยู่ในพื้นดินนะครับที่เป็นดินร่วนที่มีแบคทีเรียเนี่ย พลาสติกตัวนี้จะย่อยสลายไป ในเวลาที่ไม่นานด้วยครับประมาณแค่สี่ห้าวัน ผมเชื่อว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะครับเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าคนไทยเนี่ยก็คิดนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาได้อย่างดีครับ
ปีนี้เราได้ให้โจทย์กับเด็กว่าสิ่งที่เขาทำไม่ใช่แค่เป็นการทดลองนะคะ แต่ให้เห็นชิ้นงานที่ทำออกมาจริง และเขาก็ได้นำออกไปเผยแพร่ให้กับชุมชนของเขาให้ได้ใช้ในสิ่งที่เขาทำจริงนะคะ เหมือนกับที่เมื่อกี้คณะกรรมการถามเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า success กับตรงงานที่เขาทำออกมา